สวัสดีครับครูก๊อฟนะครับนายธนิสรเพชรสำรวนจากกลุ่มสาระการเรียนรู้วิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีนะครับ มีหลายคนนะครับกล่าวว่าช่วงชีวิตที่สำคัญที่สุดครั้งหนึ่งก็คือช่วงวัยมัธยมนะครับเป็นช่วงเวลาที่ดีที่สุดนะครับที่มีความทรงจำต่างๆมากมายกับเพื่อนๆกับคุณครูนะครับ และวันนี้ก็มาถึงรุ่นของพวกเรานะครับครูเชื่อว่าหลายคนคงมีความรู้สึกทั้งดีใจที่จะได้จบจากสถาบันแห่งนี้นะครับแล้วก็หลายคนคงมีความเสียใจและใจหายนะครับที่จะได้จากลาจากสถาบันของเราและได้จากเพื่อนๆคุณครูที่เรารักนะครับทั้งนี้ทั้งนั้นนะครับชีวิตของเราต้องก้าวเดินต่อไปข้างหน้านะครับ เหมือนบันไดนะครับตอนนี้เราอยู่ขั้นที่หนึ่งเราก็ต้องก้าวขึ้นไปใน ก้าวที่สูงขึ้นนะครับในโอกาสที่พวกเราได้จบการศึกษาในระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่สามและระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่หกนะครับจะ เรียนต่อนะครับหรือจะประกอบอาชีพก็ตามก็ขอให้เราประสบความสำเร็จในเส้นทางที่เราเลือกนะครับแล้วก็ขอให้เรานะครับเป็นคนดีของสังคมแล้วก็ไปพัฒนาประเทศชาติของเราต่อไปนะครับแล้วก็บ้านรั้วเขียวเหลืองของเรายังคงรอคอยนักเรียนกลับมาเสมอครับ วันนี้ก็ไว้เท่านี้สวัสดีครับ
สวัสดีนักเรียนชั้นม สาม และชั้นม หก ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ทุกคน ครูขอแสดงความยินดีกับนักเรียนทุกคนนะครับ เนื่องในโอกาสที่จะสำเร็จการศึกษาจากโรงเรียนนาทวีวิทยาคม นะครับ ในช่วงวัยหลังจากนี้นะครับ เป็นการเตรียมตัวเข้าสู่การเป็นผู้ใหญ่นะครับ ครูหวังเป็นอย่างยิ่งว่า ในรั้วโรงเรียนนาทวีวิทยาคมนะครับ ไม่ว่าจะเป็น สาม ปีหรือ หก ปีที่เราได้เรียนมา จะให้ประสบการณ์ให้ความรู้ ให้การใช้ชีวิตรวมถึงมิตรภาพที่เกิดขึ้นณรั้วแห่งนี้ ขอให้ลูกได้นำความทรงจำที่ดีในรั้วแห่งนี้ไปปรับใช้ในอนาคต สิ่งที่จะเกิดขึ้นหลังจากนี้นะครับ จะเป็นการใช้ชีวิตการเตรียมตัวเข้าสู่ภาวะเป็นผู้ใหญ่ ขอให้ลูกทุกคนได้มุ่งมั่นตั้งใจในการศึกษาเล่าเรียนในการใช้ชีวิตอย่างมีสตินะครับ เอ่ออย่าทิ้งเรื่องการเรียนนะครับ การเรียนรู้เป็นสิ่งสำคัญมากนะครับ เป็นใบเบิกทางสำคัญอย่างหนึ่งในการใช้ชีวิต ฉะนั้นครูหวังเป็นอย่างยิ่งว่าหลังจากนี้นักเรียนทุกคนเนี่ยก็จะประสบความสำเร็จตามที่ตัวเองต้องการ ตามเส้นทางที่ตัวเองได้เลือกนะครับ สุดท้ายนี้ก็ขอแสดงความยินดีครั้งหนึ่ง และก็อย่าลืมใช้ชีวิตอย่างมีความสุข นี่คือสิ่งสำคัญที่สุดในชีวิตครับ ขอบคุณครับ
สวัสดีค่ะ ครูดีมนะคะ วันนี้นะคะก็จะมาพูดอวยพรนักเรียนชั้นม สาม และก็ม หก ทุกคนนะคะ อยากให้ทุกคนนะคะ เก็บภาพทรงจำของวันนี้เอาไว้ให้ดีนะคะ เพราะว่าวันใดวันหนึ่งที่เรารู้สึกท้อถอยหรือว่ายังไงเราจะกลับมานึกถึงวันนี้ค่ะ เพราะวันนี้ก็คือวันปัจฉิมนิเทศของเรานั่นเอง มันจะทำให้เรานึกถึงเพื่อนมิตรภาพ ความรักที่ดีนะคะ เพราะว่าตอนนี้ พอครูโตขึ้นมาแล้วครูก็รู้สึกว่าช่วงมัธยมเป็นช่วงเวลาที่มีความสุขมากๆที่สุดของครูค่ะ แล้วก็ในช่วงที่เราจะขึ้นม สี่ หรือว่าก้าวสู่ชีวิตมหาลัยนะคะ สิ่งสำคัญที่ครูอยากจะฝากเราทุกคนไว้เลยก็คือความรับผิดชอบค่ะ เพราะว่าไม่ว่าจะการทำงานหรือว่าอะไรทุกอย่างเลย ความรับผิดชอบเป็นสิ่งสำคัญมากๆค่ะ อยากให้ทุกคนรับผิดชอบในหน้าที่ของตัวเองให้ดีนะคะ เพราะว่าไปมหาลัยแล้วไม่มีใครมาทวงหรือว่ามาตามงานให้เรานะคะ อีกอย่างก็คือ อยากให้ทุกคนใช้ชีวิตอย่างมีความสุข เพราะเขาบอกว่าชีวิตคือสิ่งมีคุณค่า วันเวลาคือสิ่งมีความหมาย ชีวิตคือสิ่งที่ท้าทาย จงก้าวไปไกลเกินฝันค่ะ ขอบคุณค่ะ
ฉันไม่เคยรู้คนที่สำคัญนั้นมีค่าแค่ไหน ฉันไม่เคยรู้วันที่สวยงามนั้นมีค่าเท่าไร ไม่เคยรู้เวลาที่เรามีกันนั้นดีเท่าไร ไม่เคยรู้ความคิดถึงมันทรมานแค่ไหน ไม่เคย ไม่เคย
สามทับสอง
ไม่เคย
เฮ้
เราจะคิดถึงคนที่สำคัญเมื่อต้องจากกันไป เราจะคิดถึงวันที่สวยงามเมื่อเวลาผ่านไป จะคิดถึงเวลาที่เรามีกันเมื่อเธอต้องไป และตอนนี้รู้ไหมว่าฉันคิดถึงเธอมากแค่ไหน ไม่เคย ไม่เคย จะลืม ฉันไม่เคยรู้คนที่สำคัญนั้นมีค่าแค่ไหน ฉันไม่เคยรู้วันที่สวยงาม
ห่างห่างห่างบุคคลนี้เอาไว้นะคะ
ไม่เคยรู้เวลาที่เรามีกันนั้นดีเท่าไร ไม่เคยรู้ว่าความคิดถึงมันทรมานแค่ไหน ไม่เคย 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 เราจะคิดถึงคนที่สำคัญเมื่อต้องจากกันไป เราจะคิดถึง ที่สวยงามเมื่อเวลาผ่านไป จะคิดถึงเวลาที่เรามีกัน เมื่อเธอต้องไป แต่ตอนนี้รู้ไหมว่าฉันคิดถึงเธอมากแค่ไหน ไม่เคย ไม่เคย จะลืม
ได้มึง อาการเป็นยังไง เจนี่ อาการเป็นยังไง อ่า เอ้ย
ไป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 
เดออันเดออันเนมังกันตนตนมนประตาตุวันตาปริยันตอนตอนมันกันเตอเบิ่งบับเบิ่งบับเปิด
นึกไอ้จารีไปปัว เฮ้ยชาลีไม่ดูแล้ว ไอ้ชาลี
너를 보면 마치 넌 달콤한
คือขั้นหน่อยอ่ะแม่
แก้วที่มันรินบางๆมันทำให้ฉันนั้นคิดถึงเธอ บรรยากาศเดิมๆที่เดิมๆทำให้ฉันคิดถึงใครอยู่ภายในใจอยู่ในใจยังจดจำทุกเรื่องราวภาพนั้นยังคงเป็นเธอที่ฉันคงไม่ได้เจอไม่มีทาง
โลกแล้วครับหลุดโลกแล้วหลุดโลกแล้วหลุดดาวอังคารแล้วครับ ความสวยที่สร้างมาได้หลุดไปวันนี้
แสงบอกเล่าได้ทางนี้ จบแล้วค่ะ
เฮ้ยมาหน้า
จำทุกเรื่องราวภาพนั้นยังคงเป็นเธอที่ฉันคงไม่ได้เจอไม่มีทางอีกแล้ว
งอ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 งูรีบมาเข้าฝันหนูถ้างูได้ยินเสียง ลาลาลาเลื้อยเลื้อยมาเธอเพียงหนูอยากมีคู่เคียง
มันมีคนกอดอยู่มันมีคนกอดอยู่กูเลย
เป็นโอเคเป็นโอเค มึงเป็นโอเค ฟังนะไอ้บอกกูอ่ะมึงเดี๋ยวกูจะเล่นถูกเครื่องเล่นเป็นโอเคเป็นโอเค
คนมันดิน อย่าหยุดดินช่วยเต้นหลังยังไม่มา
พยา
นี่คือทำนองแห่งมนต์หลังระหว่างเรา ได้ยินเมื่อไร ก็นึกถึงวันเก่า แม้นานแค่ไหน แต่เพลงนี ของเรา ยังทุ่มอยู่ในใจ
กันทุกวัน น้อยลงเลยจึงอ่ะ มีจำมือไว้ไหม
มีไหม ร้องเป็นอย่างไร
ไปเลยว้าว้า
จะคิดถึง
กี่ดอกได้เกี่ยวจำดี
ตั้งแต่จากกัน วันนี้เธอเป็นไง ฉันอยากจะรู้เมื่อนาฬิกามันไม่เคยขี้เกียจเดินและวันเวลาทำให้ทุกทุกสิ่งเปลี่ยนไปแต่ความทรงจำดีๆทุกอย่างยังคงเก็บไว้ ยังคงมีแต่เธอเหมือนเดิมไม่เคยเปลี่ยนยังมีแต่เธอเหมือนเดิมไม่เคยเปลี่ยนไป ยิ่งเวลาอ้างว้างที่ไร ในใจก็ยิ่งโหยหา ยังคงมีบทเพลงของเราเมื่อวันวานได้ยินเมื่อไรหัวใจยังเป็นอย่างนี้ ให้เวลามันหมุนไปนานเป็นปี แต่เพลงนี้ยังทุ่มในใจ วันที่ความฝันมันไม่เห็นเป็นอย่าง